การเล่นชักคะเย่อ จำนวนผู้เล่น ไม่จำกัดจำนวนเล่นได้ทั้งผู้หญิงและชาย อุปกรณ์ เชือกขนาดเท่าหัวแม่มือ มีความยาวประมาณ 20-30 เมตร ผ้าสีแดง3ผืน ผูกตรงกลางเชือก1ผืน และอีก2ผืน หรือเครื่องหมายอื่นๆ ให้ผูกห่างจากผืนตรงกลาง 2 เมตร ข้างละผืน วิธีการเล่น แบ่งผู้เล่นเป็น2ฝ่าย นิยมเล่นกันโดยแข่งกันระหว่างฝ่ายชายและฝ่ายหญิง และฝ่ายชายจะต่อจำนวนผู้เล่นให้กับฝ่ายหญิง ผู้เล่นเสี่ยงทายเพื่อเลือกแดน ขีดเส้นแบ่งแดน และผูกผ้าสีแดงหรือเครื่องหมายให้ห่างจากเส้นเขตข้างละ2 เมตร และผู้เล่นแต่ละฝ่ายยืนต่อกันให้ห่างกันพอสมควร หลังผ้าสีแดงที่ผูกเชือกไว้ มือจับเชือก กรรมการให้สัญญาณเล่น ให้แต่ละฝ่ายออกแรงดึงเชือก เพื่อให้ผ้าที่ผูกของฝ่ายตรงข้ามเข้ามาในแดนของตน หากผ้าสีแดงของฝ่ายใดล้ำเข้ามาในแดนของอีกฝ่าย ฝ่ายนั้นจะเป็นฝ่ายแพ้ เมื่อการเล่นครั้งแรกรู้ผลให้สลับแดนกันและเล่นเหมือนเดิม หากฝ่ายที่ชนะครั้งแรกแล้วชนะติดต่อกันครั้งที่สองถือว่าเป็นฝ่ายชนะโดยเด็ดขาด ประโยชน์ ผู้เล่นได้ใช้กำลังแขน ขาและลำตัว ช่วยในการรักษาสมดุลของร่างกาย เพราะต้องก้มตัว บิดตัว เกิดความฮึกเหิม เพราะระหว่างการเล่นมีการออกเสียงเป็นจังหวะ จึงทำให้เกิดกำลังใจ และเกิดความสามัคคีในหมู่คณะและทำให้เกิดความยุติธรรมในตัวผู้เล่น